สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพากันมาเกี่ยวข้าวเด้อจ้าพี่น้อง รถห้อมสิมาแล้ว สิพากันกางลานไว้ถ้าตากข้าว ลมก็ลมเด้อจ้าพี่น้อง ลมแฮงอีหลีอยู่ทุ่งนา บรรยากาศก็เป็นครึ้มๆเด้อจ้าพี่น้อง ย้านแต่ฝนตกห่ำอยู่ดีอยู่ ฝนบ่ตกจบเจือลม ลมพัดหนีหมดละจ้ะ สาวน้อยแฮ่งคิดนำอยู่ ปีกายนี่ฝนตกจนน้ำท่วมข้าว ท่วมไร่นา ปีนี้ก็ไคอยู่ดอก บ่ตกดอกมั้งคิดว่า ปูลานเด้อจ้ะพี่น้อง ปูลาน ไว้ถ้าตากข้าว รถก็เริ่มลงแล้วจ้า เริ่มเกี่ยวแล้ว ปีนี้ข้าวสิได้หลายบ่น้อพี่น้อง ข้าวบ่ค่อยงามเลยฝนดีคักเพิ่นว่า ฝนตกตลอดน้ำบ่แห้งจักเที่ย ข้าวละขึ้นบ่งามแล้วก็มันก็ถี่พร้อมว่าซั้น จักสิได้เท่าใด ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นล่ะจ้า นาหว่านบ่แม่นนาดำ เกี่ยวข้าวลมแฮงคักเด้อจ้ะพี่น้อง เริ่มเกี่ยวแล้ว ละ แต่ว่าได้เกี่ยวกับข้าวเดียวกันแล้ว รถเกี่ยวไปนำ ตากไปนำเด้อจ้ะพี่น้อง พึ่งแดดพึ่งลมไปนำ ลมก็ลมคักลมแน่ ลมจนว่าต้นไม้กอไผ่ห้อมสิล้มพี่น้อง ถ้ายืนอยู่ซื่อๆนี่ถูกลมพัดหนีได้เด้อถ้าบ่อ้วน <laughs>
แปดดอก
ลมหลาย
ได้ได้อีกที่รถตามดีๆดอกยังบางอยู่ด้วย
อยู่ทุ่งแฮ่งลมคัก
เรื่องแหงบางแหง แหงง่าย
เกี่ยวข้าวเด้อจ้ะพี่น้อง อาหาร เพิ่นกินอิ่มแล้วล่ะจ้ะ รถเกี่ยวเพิ่นกินอิ่มแล้วเหลือเจ้าภาพกินต่อนี่เจ้าภาพสองเจ้าภาพ <laughs> แม่นว่าเป็นเจ้าภาพอยู่บ่ทำ หลานสองคน เพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นไปเกี่ยวต่อ มีต้มขมนะจ้ะ ต้มเปื่อย แล้วก็ตำบักหุ่งแล้วก็ ไก่ย่างจ้ะ ไก่ย่างหมดแล้ว นี่ละแต่ก็แซ่บ ตำหุ่งแซ่บคักมันบ่ไหว แซ่บหลายมันตำหุ่งอิหยังมาแลกก็บ่ยอม กินข้าวกินข้าวหมวกก็บ่ถอดดอกลมคัก ลมสิพัดปลิว ต้มขม ขมแป๊ดตายเลย
เฮ้ยไปไหนวะ นี่เลย
หืม
ลง
ลมมันพัด
ไม่ได้
วันน่ะ <laughs> ลมนี่มา
นี่
ขาตั้งกล้องก็บ่ดีตั้งบ่ได้พี่น้อง <laughs> ก็เลยต้องถือไว้ ลมมันสิพัดขาตั้งกล้องลม ลมโพดลมโพคัก
ก็กินปูดองบ่ สองอย่างสองอย่าง เพราะว่าไข่หลายเลย อะไรที่มันบอกกับ ใจใจไม่ทราบว่า คุยก็ว่าบ่แม่น ถอดแต่ตัว คุยกับถอดแต่
ไปเลยเฮ้ยเซ็ก
แม่
ฝนก็สิตกห้ามเขาเด้อจ้ะพี่น้องพูดอ่ะ ขี่ฟ้าหนาค่ะ เกี่ยวเขายามใดก็ฝนสิห้ามบ่น้อเนาะ เด้อจ้า ลงได้สองไฮแล้วนี่ไฮที่สาม นี่แหละก็คือเถียงนา อืมก็ทางดำและถนนใหญ่จ้ะ แล้วนี่ให้หนึ่ง ให้ที่สอง แล้วก็ให้สามจ้ะ นี่จะคอยไล่ไล่ลงไปทางใต้พุ่นละจ้ะ ทางลุ่มพุ่นละ ก็ให้นั่น ทางเที่ยงหน้ากับบ้านได้เกี่ยว เหลือหนึ่ง สอง สามเหลือสามให้ สามให้ไงล่ะจ้ะ ตัดหอดกลางคืนเลย บ่แล้ว หอดตอนนี้สองทุ่ม สองทุ่มกว่า วันได้แล้ว <laughs> เนี่ยก็ เดี๋ยว นี่ละห้อมสิแล้วแล้วให้สุดท้ายแล้ว หมดมืออีหลีนะหน้าเฮาเนาะ ได้แต่หน้าเฮาหมดมือเลย
แล้วเบิด หน้าเฮา
มันบ่ายโมงเนาะเพิ่นจังมาเนาะ บ่ายเกือบบ่ายสองเนาะ
เกือบบ่ายสอง เกือบบ่ายสองก็แต่ว่าเพิ่นก็แล้ว
มีหนูอยู่ซะบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ เอาเหลือเหลืออัน เหลือจุ่มเดียวคือบ่มาเอา
เดี๋ยวเขาจะไปพุ่นจุ่มพุ่นนี่ว่าท่านแล้วแล้วดิ
บ่นี่แถวเดียวนึงคือบ่เอามันแล้ว
แปลตัว